ใช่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 
อ่ะ
ครับ
ตลอดที่ชีวิตที่ผ่านมาช่วงเวลาไหนที่พี่นุกพี่ปายรู้สึกมีความสุข และอยากขอบคุณที่สุดตอนนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น และทำไมพี่นุกพี่ปายถึงจดจำเรื่องราวนั้นได้เป็นอย่างดี
อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นคำถามหรือเป็นคำอธิบายครับลูก คำถาม
ไหนไหน
โอ้ย
ตลอดชีวิตที่ผ่านมาช่วงเวลาไหนที่พี่นุ๊กพี่ปายรู้สึกมีความสุขมากๆแล้วก็อยากจะขอบคุณที่สุดในตอนนั้นและก็เหตุการณ์นั้นเลย
อ่า
อะไรที่เกิดขึ้นทำให้พี่นุ๊กพี่ปายจดจำเรื่องราวนั้นได้เป็นอย่างดี
โอเคอ่ะ
อ่ะพี่ปายก่อนดีไหม โอเค
พี่ปายก่อนก็ได้ครับ หนึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของปาย เป็นเหตุการณ์ที่ เป็นหนึ่งเวทีที่ ปายร้องไห้อยู่บนเวที ไม่มีวันไหนที่ จะไม่นึกถึงมัน ทุกๆอย่างทุกๆอุปสรรคทุกๆดราม่าที่เขามา คือ มันถือว่าเป็นการตัดสินใจ หนึ่งในชีวิตที่ เราจะไม่ทำต่อ หรือว่าเราจะเดินต่อไป แต่เห็นรอยยิ้มของทุกคนที่มอบให้ในวันที่เราร้องไห้ในวันนั้น ในวันที่เราไม่มีแรงแม้กระทั่งร้องเพลง ทุกคนยังช่วยร้องทุกคนยังช่วยส่งกำลังใจให้ ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ ว่า ไม่ว่าจะดีจะร้ายยังไง ทุกคนยัง มั่นคง ทุกคนยังอยู่ให้กำลังใจเราเสมอ ผ่านทุกๆอุปสรรคไปด้วยกัน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ความรักดีๆที่ทุกคนมีให้ไม่เคยลดน้อยลง มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันคือเหตุการณ์ที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตเด็กคนนี้ขึ้นมา ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ
สำหรับผมนะนุกธนดลนะครับผมก็ตลอดชีวิตที่ผ่านมามีช่วงเวลาไหนบ้างที่พี่นุ๊กพี่ปายมีความสุขและอยากจะขอบคุณในเหตุการณ์ และเรื่องที่จำในวันนั้นได้ดีเลยก็คือ เป็นวันที่ รู้สึกว่านุกผิดพลาดที่สุด แล้วก็ นุก หลงผิดอะไรหลายๆอย่าง พูดได้ว่าอย่างนี้ดีกว่า แล้ว จริงๆในใจนุกนะ นุกคิดว่า นุกตื่นขึ้นมาแล้วนุกก็ได้เจออะไรบางสิ่งบางอย่าง อันนี้ต้องขอโทษก่อนนะครับที่พูดขึ้นมาว่ามันผ่านมาแล้วแหละแต่นุกอยากจะขอบคุณจริงๆ ในวันนั้นนุกคิดว่า ไม่มีคนติดตามกูแล้วแหละ ไม่มีคนรักกูแล้ว นุกบอกพี่สิงห์ ผม ขอกลับไปอยู่บ้านครับพี่ คงจะไม่มีพี่ๆรักผมแล้วแหละ ในช่วงเวลานั้น ครับ ก็ผมก็อยากจะนุกก็อยากจะขอบคุณพี่ FC ที่ ตั้งแต่วันนั้นมา มีส่วนน้อยมาก หรือแทบจะไม่มีเลยที่พี่ FC จะปล่อยมือเด็กชายคนนี้ เด็กชายที่ ทำตัวไม่น่ารัก เด็กชายที่ เกเร ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิม หรือบางครั้งนุกสัมผัสได้ว่าความรักที่ได้มามันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ต้องขอบคุณพี่ FC แล้วก็ คนที่อยู่กับนุกตลอดเวลาเคียงข้างนุกตลอดเวลานอกจากพ่อจากแม่พี่สิงห์พี่ออน ก็คือปาย ขอบคุณปาย ที่ ในเวลาที่นุกไม่มีใครไม่เหลือใครหรือนุกดิ่งลงหรือจมลงมากๆเพื่อนคนนี้ เขาไม่เคยทิ้งนุกเลย เขาให้กำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างนุก เสมอมาเลย ครับ มีทั้งความทรงจำที่ไม่เคยลืม และมีทั้งความทรงจำที่ จะจำตลอดไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
นี่คือ